สัจธรรมยุคไซเบอร์เป็น วิธีการของการก้าวผ่านชีวิต ของโลกใบเดิม มาสู่โลกใบใหม่ในยุคใหม่ซึ่งเรามีชีวิตอยู่ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ความเจริญรุ่งเรืองของโลกซึ่งทำให้เรา สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แต่สัจธรรมก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญ สำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ สำหรับคุณ สำหรับผม ในสัจธรรมยุคไซเบอร์ที่ผมได้พูดมาหลายสิบตอน มีเป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือ การตอบโจทย์ในใจของเราว่า เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไรถึงจะมีคุณค่า ถึงจะเป็นศิลปะแห่งการ อยู่ใน ความสุขและก็ความสมบูรณ์แบบ แน่นอนคนส่วนใหญ่มักจะทุกข์ กับชีวิตที่มีอยู่ บางคนจะใช้คำว่า ทุกข์ทุกลมหายใจ ทุกอย่างสม่ำเสมอ ทุกอยู่ตลอดเวลาแต่วันนี้สิ่งที่ สัจธรรมยุคไซเบอร์ จะบอกกับพวกเรา ผมอยากจะสื่อสารจากจักรวาล มาถึง นะ พวกเราทุกคนก็คือการต้องเปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การต้องเข้าใจตัวเอง ในมุมมองที่ลึกซึ้ง การเปลี่ยนทัศนคติด้านบวกแบบสุดๆไปเลยและการใช้ชีวิตอย่าง สมัยนี้วัยรุ่นเขาเรียกฟินฟิน ใช้ชีวิตอย่างฟินฟินใช้ชีวิตอย่างสุดๆไปเลยหรือใช้คำว่าเต็มที่กับชีวิต ซึ่งนั่นหมายถึงว่าการต้องเปลี่ยน ระบบจิต ระบบการใช้ชีวิตหรือแม้การกระทำของเราก็ต้องชัดเจนที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่าง สง่างามอย่างเข้มแข็งแล้วก็มั่นคง แน่นอนคนที่จะฝ่าฟันอุปสรรค และปัญหาชีวิตได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง ต้องเป็นคนที่กล้าหาญ เด็ดเดี่ยวและสุดท้ายต้องมีสติปัญญาอย่างแท้จริงเพราะตัวสติปัญญานี่แหละที่จะเปลี่ยนโลกใบเก่าของคุณได้อย่างสิ้นเชิงตัวสติปัญญานี่แหละ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณพลิกโชคชะตาได้อย่างแท้จริง ในรายการสัจธรรมยุคไซเบอร์ซึ่งผม มักจะพูดเสมอว่าคุณนั่นแหละกำลังเปลี่ยนโลกใบนี้และโลกที่เปลี่ยนก็คือโลกในชีวิตของคุณในตัวคุณโลกไม่ได้เปลี่ยนแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือชีวิตของคุณต่างหาก คุณพร้อมหรือยังที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และสิ่งที่ดีกว่าก็คือการเรียนรู้สัจธรรมในยุคใหม่นี้สัจธรรมที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปติดอยู่กับโลกวัตถุ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดอยู่กับการครอบครองทรัพย์สมบัติเงินทองที่ถูกหลอกจากการดิ้นรนค้นหาหรือว่าไขว่คว้ามันด้วยความทุกข์ทรมานแต่คงจะมีหลายคนในโลกที่ค้นพบสัจธรรมแบบเดียวกับผมแล้วว่ามันสามารถมีชีวิตอย่างร่ำรวยมีความสุข อิ่มเอม แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสุดๆไปเลยอย่างที่คุณปรารถนา เราจะเดินทางไปทั่วโลก เราจะใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีคุณค่า เราจะ แบ่งปันความรู้สึกดีๆ รอยยิ้ม ความรัก ความเมตตา และความจริงใจของเราให้กับผู้คนมากมาย และเราจะมีชีวิตอยู่อย่าง อย่างมีความสุขให้โลกได้จดจำ ว่าครั้งหนึ่งเราได้ จุติหรือว่ามีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ นี่คือสัจธรรมยุคไซเบอร์ ซึ่งอยากจะบอกพวกเราว่าลองถามตัวคุณเองสิว่า คุณต้องการชีวิตแบบไหน ชีวิตแบบ ที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง ชีวิตแบบให้คนได้จดจำในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณมีความหมายต่อพวกเขาเหล่านั้น ชีวิตที่น่าทึ่ง ชีวิตที่มันดูเปลี่ยนแปลงความ ต่ำต้อย ความยากไร้ ความลำเค็ญของคุณ ให้กลายเป็นความเอิบอิ่ม ความสมบูรณ์แบบ ความอุดมสมบูรณ์ หรือแม้แต่ความปิติสุข ซึ่งมันเกิดขึ้นจาก การกระทำของคุณ จากความคิด จากความเชื่อ และจากศรัทธาในดวงวิญญาณที่คุณมีต่อตัวเอง อย่าปล่อยให้คนอื่นมาตัดสินเรา และอย่าเสียเวลาอยู่กับชีวิตแบบดั้งเดิม ที่ทำให้คุณไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หรือแม้แต่เปลี่ยนชีวิตของคุณให้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดที่คุณได้เกิดมาในโลกใบนี้ แน่นอนสิ่งที่ผมพยายามจะบอกกับพวกเราตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คือ ใครก็จะรู้สึกกับคุณอย่างไร ใครก็จะคิดกับคุณแบบไหน มันไม่สำคัญเท่าคุณมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไร และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า หรือคุ้มค่าหรืออย่างที่ได้เกิดมาในโลกใบนี้ ผมอาจจะจริงจังกับชีวิต ผมอาจจะจริงจังกับสิ่งที่ผมเชื่อ แต่สิ่งที่เชื่อนั้นทำให้ผมมีความสุข สิ่งที่ผมจริงจังทำให้ผมก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ผมเดินทางไปเกือบทุกมุมโลก และสิ่งที่ผมได้รับคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือชีวิตของผมสมบูรณ์แบบขึ้น ผมอยากจะบอกกับ พวกเราทุกคนว่า จง อย่าให้ โชคชะตาชีวิตเล่นตลกกับคุณ แต่จง เอาชนะโชคชะตาชีวิตด้วยการ ก้าวสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ด้วย การกระทำของตัวคุณเอง เราไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลากับ เรื่องที่ไร้สาระ เราไม่จำเป็นจะต้องจมปลักกับปัญหาเดิมๆ หรือ เราไม่จำเป็นจะต้องติดค้างอยู่กับความคิดที่ทำให้เราต้องหม่นหมอง หรือว่าขุ่นมัว เราไม่จำเป็นต้องให้สิ่งที่เราไม่ต้องการ มารบกวนใจของเรา แต่วันนี้สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือ มองในสิ่งที่เหนือกว่า รู้สึกในสิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่า และทำความฝันของเราให้กลายเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ คนทุกคนสามารถที่จะก้าวกระโดดสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ เพียงเขาเชื่อและศรัทธาในตัวเอง เพียงเขาแค่ ทุ่มเทชีวิตของเขาทั้งหมดให้กับสิ่งที่เขารักและก็ดีงาม และความดีงามและสิ่งที่เขารักเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ช่วยชีวิตของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมาย เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เราจะหมดลมหายใจ และเมื่อไหร่เราจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต แต่เราสามารถทำวันนี้ให้เยี่ยมยอด และงดงามได้ในทุกๆวันที่เราลืมตาขึ้น และสิ่งสำคัญก็คือการใช้ชีวิตแบบไม่เฟก ไม่เสแสร้ง การใช้ชีวิตแบบจริงๆจังๆ แต่ร่าเริง ผ่อนคลาย สนุกสนาน และท้าทาย ลองใช้ชีวิตแบบนั้นดูสิ แล้วคุณจะพบว่ามุมมองใหม่ที่สัจธรรมยุคไซเบอร์กำลังสอนคุณก็คืออยู่แบบคนธรรมดา แต่ชีวิตไม่ธรรมดา มีชีวิตแบบเหนือธรรมดา และใช้ชีวิตตามที่คุณปรารถนาให้ได้ตามที่คุณกำลังมองเห็นและใฝ่ฟ้าหรือใฝ่ฝัน แล้วมันจะกลายเป็นความจริง ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำ และเมื่อคุณลงมือทำคุณก็จะเห็นว่าคุณเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณนั่นเอง คนที่เข้าใจสัจธรรมในยุคใหม่ ก็จะเข้าใจว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ เราไม่จำเป็นต้องไปร้องขอใคร ไม่ต้องวิงวอน ไม่ต้องรู้สึกว่าจะต้องให้ใครเข้ามาช่วยเรา แต่คนที่จะช่วยชีวิตเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง พร้อมหรือยังครับที่จะปลดล็อกชีวิต ปลดปล่อยตัวเองออกจากซากปรักหักพังของความทรงจำเก่า หรือความรู้สึกที่มันทำให้เราทุรนทุราย ความรู้สึกที่มันรู้สึกตรอมตรมสำหรับบางคน ลองใช้ความรู้สึกที่ซ่าสดชื่นร่าเริงดูสิ แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีหนทางสายใหม่ ให้เราก้าวเดินไปสู่ชีวิตที่ที่มหัศจรรย์ ชีวิตที่มีควรคู่กับคุณที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องเปลี่ยนมุมมองของชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนวิธีการเข้าใจตัวเอง และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง อย่าผ่อนปลน อย่าผัดวันประกันพรุ่ง หรือบางคนชอบคิดในเชิงลบกับชีวิตหรือกับตัวเองเกินไป มันก็ไม่สามารถเข้าถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพได้ การไปตัดสินคนอื่น หรือการเสียเวลาอยู่กับการโทษตัวเองอยู่เรื่อย ไม่มีประโยชน์สำหรับโลกใบใหม่ ที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และการเปลี่ยนโลกใบใหม่ พลิกชะตาชีวิตของเรา มันก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ที่จะต้องค้นพบตัวตนที่สูงส่งของเราให้ได้ ตัวตนที่ไม่ยี่หรากับคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่น ตัวตนที่เข้มแข็งที่จะต่อสู้พายุฝนคลื่นลมที่มันเกิดขึ้น ที่มันแผ่วพานผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วเราก็ต้อง หนักแน่นกับทุกสถานการณ์ที่กำลังยั่วยวน หรือกำลังพิสูจน์ตัวเรา วันนี้เราอาจจะถึงขอบสุดท้ายแห่งจักรวาล แต่ ในขอบฟ้าที่เรากำลังยืนอยู่ที่สุดมุมของหุบเหวนี้ เพียงเราก้าวกระโดดออกมา ชีวิตของเราก็จะก้าวสู่โลกใบใหม่ได้อย่าง ง่ายดาย เพียงเราเชื่อความคิดที่ยิ่งใหญ่ เพียงเราให้โอกาสตัวเอง และเพียงแต่เรามองมุมมองของชีวิตที่เหนือกว่าเดิมจริงๆ แล้วก็ให้เวลากับชีวิตบ้าง กับทุกมุมมอง กับทุกความรู้สึกดีๆ แล้วเติมเต็มมันให้ เต็มที่หรือสุดความสามารถ และคุณจะรู้ว่า ยังมีอะไรหลายอย่าง ที่โลกใบนี้น่าอภิรมย์ ให้เราเรียนรู้ ให้เรามีความสุข ให้เราได้ค้นพบสัจธรรมแห่งแท้จริงของชีวิต ผมมีนัดเล็กๆในเดือนพฤษภาคมประมาณช่วงกลางเดือนเพื่อจะไปเข้าถ้ำ อยู่คนเดียวที่ทิเบตนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดสำหรับผมในวัยนี้ ผมอาจจะมีเรื่องเล่าให้พวกเราฟังสำหรับการเดินทางไกลไปหิมาลัย ครั้งที่สี่หรือห้าของผมครั้งนี้ แต่มันจะมีโอกาสไปอยู่กับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ของภูเขาหิมาลัยอีกครั้งหนึ่ง การได้อิ่มเอมกับชีวิต การได้ฝึกฝนจิต และการได้เข้าถึงธรรมชาติสูงสุด ของดวงวิญญาณ จะทำให้ ชีวิตของเราได้เติมเต็มสิ่งที่เราโหยหามาตลอดชีวิต ผมเป็นครูทางจิตวิญญาณ ผมมักจะ พูดกับตัวเองเสมอว่า ผมอยากจะ ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับ ชีวิตนี้กับดวงวิญญาณดวงนี้ เหมือนกับที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่า ลองหาเวลามาคุยกับผมดูสิ ลองมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผมดู แล้วบางอย่าง ที่ผมมีประสบการณ์อยู่ ก็อาจจะถ่ายทอดและแบ่งปันให้กับ พวกเราได้ ผมยินดีที่จะเป็นโค้ชให้พวกเรา แล้วก็พร้อมแล้วครับที่จะ เล่าถึงชีวิตที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เปลี่ยนโชคชะตาชีวิตกับท่านร่วมกัน ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีคุณค่านะครับ เวลาเราไม่ได้มีมากมายขนาดนั้น ไม่มีเวลาที่จะมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระอีกแล้ว วันนี้เพียงแค่คลิกชีวิต เราก็สามารถที่จะ shortcut หรือเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตได้โดยฉับพลัน เชื่อมกับคุณและจักรวาล เชื่อมกับจิตวิญญาณที่ดีงามของคุณ แล้วชีวิตของคุณนั่นแหละก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลชั่วนิรันดรครับ